สวัสดีครับ นี่คือนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์คะแนนนะครับ กุเจดียิ้มรับฟ้านะครับ เป็น พระพิมพ์คะแนนนะครับ ซึ่งนะครับบรรจุอยู่ในกุเจดีนะครับ เป็นพระที่นะครับ ปียมพวายได้กล่าวไว้นะครับว่าเป็นพระที่ สมเด็จนะครับที่ มีสร้างมาจาก นะครับ เนื้อดินนะครับ ผสมกับ เนื้อปูนเพชรนะครับ แล้วก็มี ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงพุทธคุณสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับดินพระกำแพงดินพระสุมกอนะครับซึ่งท่านสมเด็จ พุทธาจารย์โตท่านนะครับ นำมานะครับ จากกำแพงเพชรนะครับ ที่ จุดไหนครับที่ระบุได้ว่าเป็นนะครับเป็นพระวัดระฆังนะครับ ให้ท่านดูนะครับ เป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยนะครับของพระวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ดู เส้นคมๆที่วิ่งมาจากปลายเกศนะครับ แล้วก็ตวัดขึ้นใบหน้านะครับ บริเวณกลางใบหน้าพอดีเลยนะครับหน้าผากเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเห็นนะครับชัดเจนเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จนะครับ ที่ท่าน สมเด็จโตท่านเป็นผู้สร้างนะครับ อันดับสองนะครับ กรอบกระจกนะครับ กรอบกระจกดูนะครับ พระองค์นี้นะครับ ถังนะครับถัง เป็น สร้างมาจากนะครับดินที่มีอายุเป็นพันปีนะครับ ดินที่มีอายุเป็นพันเป็น400-500 ปีเป็นพันปีนะครับ บวกกับครับเนื้อปูนแข็งนะครับ ดูนะครับ ต้อง เรามาดูพิมพ์กันก่อนดีกว่าครับนะครับพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ เป็นลักษณะหวายผ่าซีกนะครับ ตัวซึ่งจะหวายผ่าซีกเป็นยังไงครับซึ่งจะเป็นสันคมๆอยู่ ตรงกลางนะครับ แล้วก็ จะหมูนูนโค้งออกนะครับชัดเจนนะครับ ฐานชั้นที่1นะครับเป็นฐานสี่เหลี่ยมนะครับ ฐานชั้นล่างสุดนี้นะครับเป็นฐานสี่เหลี่ยมนะครับ ดูบริเวณมุม ด้านซ้ายนะครับซ้ายมือเรานะครับ จะตัดลงมาตรงๆนะครับนี่ตรงนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมตัดตรงเลยนะครับ ส่วนนะครับ ขวามือเรานะครับดูนะครับจะ มีปลายแหลมงุ้มจะ ทะแยงมาหามุมซุ้มขอบแก้วนะครับ ฐานชั้นที่2นะครับฐานชั้นที่2จะเป็น ขาสิงนะครับ ลักษณะนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือเรานะครับหัวจะเชิดขึ้นนะครับ แล้วก็ลาดเอียงลงไปนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ฐานชั้นที่3ชั้นแรกเลยนะครับ ชั้นแรกที่ติดกับ หน้าแข้งนะครับ จะมีลักษณะนะครับคล้ายๆกับ ฐานเรือนะครับ ลักษณะขององค์พระนะครับจะเป็นปางสมาธินะครับ แล้วก็จะมีเส้น เขาเรียกว่าเส้นชายพระทิพย์นะครับ ติดลำไรนะครับอยู่บริเวณใต้นะ ขานะครับ เห็นไหมครับจะเห็นพอลางๆนะครับ ถ้าจะให้ดูเนื้อนี่ ให้ท่านพิจารณาเองนะครับ สีแดงๆออกน้ำตาลนะครับ ก็คือ เนื้อดินนะครับดินของพระซุ้มกอพระกำแพงนะครับ ลักษณะที่ท่านเห็นเป็นปื้นสีเทานะครับก็คือนะครับ เนื้อปูนเพชรนะครับ ซึ่งนะครับได้รับความร้อนนะครับพระเป็นพระบรรจุอยู่ในกรุนะครับเห็นไหมครับ นี่คือความเก่าจริงนะครับ ให้ท่านได้ดูไว้นะครับก่อนที่ อาจจะ โดนกลืนกินนะครับโดนเซียนพระรุ่นใหญ่กลืนกินนะครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับด้านหลังจะเป็น ฐานเรียบนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับดูการยุบนะครับเห็นไหมครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับนี่ตรงจุดที่ยุบนะครับ สีขาวๆนั่นก็คือเนื้อปูน เนื้อผงพุทธคุณนะครับเนื้อปูนขาวนี่แหละครับ สีเทาๆนั่นก็คือเนื้อ ปูนแก่งนะครับเนื้อปูนแก่งหรือเนื้อปูนเพชรนะครับ เป็น ลักษณะเป็นดินเหนียวนะครับเป็น ที่คนจีนนำเข้ามาทำเครื่องปั้นดินเผาสมัย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับ ความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็เป็นตัวเชื่อมประสาน ให้นะครับเนื้อดินนะครับดินกับ เนื้อผงนะครับติดกันประสานกันได้อย่างดีนะครับ จุด ที่เป็น จุดสำคัญนะครับให้ท่านดูลำคอนะครับ ลำคอนะครับจะเป็นร่องนะครับเห็นได้ชัดเจนเห็นไหมครับลำคอองค์พระนะครับ การวางมือนะครับ แขนขวานะครับบริเวณวงแขนขวาองค์พระนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งทางหัวนิ้วหัวแม่มือผมนี่ครับ นะครับจะตื้นนะครับฝั่งทางซ้ายนะครับจะลึกนะครับนี่นะครับฝั่งทางนี้นะครับซ้ายมือนะครับจะลึกนะครับทางนี้จะตื้นนะครับ แต่ท่อนแขนของท่อนแขน ซ้ายนี้จะเล็กกว่าท่อนแขนขวานะครับ ลำคอเป็นร่องครับใบหูติดลำไรนะครับ เส้น ปีนหน้าผากนะครับให้ผมชอบเรียกเส้นหน้าผากนะครับ ดูลักษณะของขอบกระจกนะครับ มุมนี้จะแอ่งลึกนะครับมุมขอบกระจกด้านนี้นะครับ ก็ จะเป็นแอ่งลึกนะครับเส้นกรอบกระจกนะครับ ตัดชิดนะครับดูนะครับแต่ก็จะเห็นชัดเจนทุกมุมนะครับ ตัดชิดเส้นกรอบนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ผู้แกะพิมพ์ให้ถวายให้ทำได้สวยมากนะครับเป็น ช่าง10หมู่นะครับ ช่าง10หมู่ของท่านหลวงวิจารณ์นะครับเป็นหัวหน้าช่างนะครับในขณะนั้นนะครับ เป็นผู้แกะพิมพ์ถวายนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ จัดได้ว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงามที่สุดนะครับ ในบรรดาพิมพ์ฐาน3ชั้นนะครับ ถึงจะเป็นพิมพ์คะแนนก็ สวยนะครับสวยท่านว่าสวยไหมครับคมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในองค์พระนะครับคมชัดนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ การยุบการย่นนะครับ รอยปูไต่นะครับ ดูรูพุนนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อ ขาวๆเห็นไหมครับ การบิดนะครับ เพราะว่าพระอยู่ในได้รับความร้อนสูงนะครับ บรรจุในกุเจดีย์ยิ้มรับฟ้าวัดระฆังนะครับ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับ กด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชมแล้วว่าสวยกรุณากด ไลค์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ยังเหลือองค์ใหญ่นะครับ ยังไม่นำมาให้ท่านดูนะครับ ขอบคุณครับ